วันนี้น้องมดพามาดูอีกแล้วค่ะ พี่สาวท่านนี้นะคะ เท้าแตกเยอะมากๆค่ะ มาหาน้องมดที่ร้านนะคะ บอกว่าให้ช่วยสปาเท้าให้หน่อยแบบนี้น้องมดรีบสปาให้เลยค่ะ
เจอ
อันดับแรกนะคะ ก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย
แล้วก็
ทำการเช็ดให้แห้งค่ะ พี่สาวบอกว่ารู้ว่าน้องมดนะคะ สปาเท้าให้กับลุงป้าน้าอาในหมู่บ้านคลิป
เห็นใน
TikTok น้องมดก็เลยอยากลองสปาเท้าดูบ้างนะคะ ว่าออกจริง ๆ หรือเปล่าเลยค่ะเดี๋ยวน้องมดจะพิสูจน์ให้ดูกันเลยนะคะ
ได้เลย
น้ำยาที่น้องมดใช้นะคะ นั่นก็คือสปาเท้านางซินตัวนี้เลยค่ะ สปาเท้าให้กับลุงป้าน้าอาในหมู่บ้านนะคะ หมดไปเยอะมากๆ อุปกรณ์ที่มีในกล่องนะคะ
มาก
ก็จะมีน้ำยาค่ะที่ขัดนะคะสำลีแล้วก็ถุงมือพี่ขาสำลีที่ให้มาอาจจะไม่เยอะนะคะ
พี่
พี่ๆอาจจะต้องเตรียมเพิ่มเองด้วยใครที่เท้าแตกเยอะๆวิธีการสปาเท้านะคะทำตามขั้นตอนน้องมดได้เลยค่ะ
ถ้าค่ะ วิ
เทน้ำยาลงบนสำลีที่บริเวณส้นเท้าแตกให้ทั่วๆทิ้งไว้ประมาณ
แปะไป แล้วก็
10 นาที 15 นาทีได้เลยนะคะน้ำยาตัวนี้นะคะ
คะ
ไม่แสบไม่คันค่ะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ มีแผลตรงที่เท้านะคะน้องมดแนะนำยังไม่อยากให้ใช้รอให้แผลหายก่อนนะคะแล้วค่อยใช้ระหว่างที่รอนะคะเราก็ล้างมือค่ะแล้วก็ทาต่อด้วยครีมนางซินนะคะบำรุงมือบำรุงเท้ามือด้านเท้าด้านตาตุ่มข้อศอกด้านนะคะ
ค่ะ และระหว่าง มือด้าน
ใช้ได้หมดเลยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ครบเวลาแล้วค่ะน้องมดก็จะทำกันแกะสำลีออกเริ่มขัดกันได้เลยค่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ
มา
ว่าจะขัดออกหมดหรือเปล่ารอยแตกของคุณพี่นะคะ
เพราะรอย
ด้านลึกมากๆ การที่เท้าเราจะแตกนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาในการแตกนานอยู่พอสมควรนะคะ แต่การขัดนะคะก็ต้องใช้เวลานิดแต่ไม่นานเกินรอค่ะน้องมดก็ทำการขัดออกหมดเลยนะคะ
หนึ่ง
พี่ๆค่ะตอนนี้นะคะ มีสปาเท้านางซินของปลอมแล้วค่ะ พี่ๆระวังกันด้วยนะของแท้ในตะกร้าน้องมดได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าซื้อกับบริษัทได้เลยค่ะว้าวตอนนี้ขัดเสร็จเรียบร้อยข้างหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยค่ะมาลุยข้างที่
ค่ะ
2 ต่อเลยค่ะ พี่ๆค่ะน้องมดจะบอกว่าส้นเท้าของคนเรานะคะ ก็สามารถกลับมาแตกกลับมาด้านได้อีก ดังนั้นนะคะ
อีก
ก็สามารถใช้สปาเท้านางซินนะคะ ขัดทุกๆ 2-3 เดือนได้เลย ระหว่างที่น้องมดขัดนะคะ
ค่ะ
พี่สาวก็ร้องว้าวเลยค่ะ ไม่คิดว่าเท้านะคะ จะขัดออกได้เยอะขนาดนี้น้องมดขัดรอยแตกออกให้จางเลยนะคะ
วันนี้
ไว้โอกาสหน้ามาขัดเพิ่มอีกได้นะคะว้าวพี่ๆค่ะขัดออกมาแล้วดูสะอาดมากๆค่ะน้องมดดีใจสุดๆเลยนะขัดเสร็จนะคะน้องมดก็จะทาครีมบำรุงต่อให้พี่เขาเลยครีมตัวนี้นะคะ
คะ หลังคะ ค่ะ
สามารถทาบำรุงเช้าเย็นได้ตลอดเลยไหนที่ส้นเท้าแตกนะคะกำลังลังเลนะคะ
พี่ๆท่านไหน
กดได้เลยค่ะในตะกร้าน้องมดของแท้แน่นอนค่ะ